สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ผมก็ชวนเชิญท่านมาติดตามข่าวของ นักแสดงหญิงหมอลำหญิง อินแต่งแก้วบัวลาจากสปป.ลาว ถ้าเราฟังข่าวแล้วนี่ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม คุณอินแต่งก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วทำไมถึงจะมาต้องพูดถึงอีก เพิกเฉยเลยไปได้ไหม มีอะไรน่าสนใจ ผมไปดูช่อง YouTube ช่องหนึ่ง เขาได้ลงข่าวบอกว่า เอ่อมี คนที่เป็นเจ้าหนี้คุณอินแต่งแก้วบัวลาเนี่ยอยู่ที่สปป.ลาวโทรมาหาเขา บอกว่าคุณไปพูดถึงคุณอินแต่งได้ยังไงประมาณว่า อินแต่งแก้วบัวลาเสียชีวิตแล้วหนี้สินก็จบลงไปเลย แล้วเขาจะไปถามว่าหนี้กับใคร ประมาณว่าอย่างนี้ไม่น่าจะพูดแบบนี้เลยว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็มี ความคิดน้องคนนี้นะครับที่เป็น ยูทูบเบอร์ท่านนี้เนี่ย ก็บอกว่า จะจะเป็นผู้ที่รวบรวม เงินทอง คนละบาทสองบาทสามบาทเนี่ย เอาไปช่วยคุณอินแต่งแก้วบัวลา เพื่อที่จะให้ เอ่อเป็นการชำระหนี้ ให้กับเจ้าหนี้ ของคุณอินแต่ง วันนี้ผมรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องก็จะมาวิเคราะห์ ให้ท่านฟังในแง่ของกฎหมายว่า คุณอินแต่งแก้วบัวลาเนี่ยยังเป็นหนี้อยู่ไหม จะผมจะพูดถึงสองมิตินะครับหนึ่งแง่ของกฎหมาย แง่ที่สองของแง่ของศีลธรรม นะครับ ในแง่ของกฎหมายเนี่ยคุณอินแต่งแก้วบัวลาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นคนที่หมดหนี้สิน นะครับหมดหนี้หมดสินไปแล้ว โดยสภาพ นั่นก็คือได้เสียชีวิตแล้วไม่สามารถที่จะไปหาเงินหาทองมาชำระหนี้ได้ ถ้าพอจะทำให้คุณอินแต่งแก้วบัวลาเนี่ย มาชำระหนี้ได้นั่นก็แสดงว่า เราต้องไปค้นดูซิว่าคุณอินแต่งแก้วบัวลาเนี่ยมีทรัพย์สินอะไร มีทรัพย์สินอะไรมีเงินในบัญชีเงินฝากไหมมีเงินในบัญชีไหม มีไร่นาสาโท อย่างอื่นไหมที่เป็นชื่อคุณอินแต่งแก้วบัวลา ทำไมถึงพูดว่าเป็นชื่อคุณอินแต่งแก้วบัวลาเพราะว่าคุณอินแต่งแก้วบัวลาเป็นคนบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วโดยกฎหมาย นะครับนั่นก็คือ เอ่อ ได้ อายุครบยี่สิบปีแล้ว เรามาดูว่า เอ่อหมดไปแล้วแล้วถ้าผมพูดแบบนี้เจ้าหนี้จะโทรมาต่อว่าผมอีกหรือเปล่า นะครับประการหนึ่งประการแรกก็คือไปสืบทรัพย์ว่าคุณอินแต่งมีหนี้ไหมเออมีทรัพย์สินไหม พอที่จะขายเอามาชำระหนี้ได้ ประการที่สองไปดูซิว่าคุณอินแต่งแก้วบัวลาเนี่ย เวลาไปกู้เงินใครนี่ได้ใช้คนค้ำประกันหรือไม่ นะครับ ถ้าใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ขายหลักทรัพย์นั้นเอาไปชดเชยชดใช้ค่าหนี้สิน ถ้าไม่มีก็ไปดูซิว่า คุณอินแต่งแก้วบัวลาเนี่ย มีใครมาค้ำประกันหนี้สินหรือไม่ ถ้าไม่มีใครมาค้ำประกันหนี้สิน ก็ไม่สามารถที่จะไป เอาหนี้สินจากเขาได้ แต่ถ้ามีคนค้ำประกัน เราก็สามารถไป เรียกร้องเอากับคนค้ำประกันเสมือนว่าเป็นหนี้ แทนคุณอินแต่งแก้วบัวลาเพราะว่าคนค้ำประกันนี่ก็เหมือนหมายความว่าเป็นคนที่ถ้าคุณอินแต่งไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้เราผู้ค้ำประกันจะต้องไปชำระหนี้แทนคุณอินแต่งทันที ก็ไปดูซิว่าได้ทำสัญญาทำนิติกรรมเอาไว้ไหมใช้บุคคลค้ำประกันไว้หรือเปล่า นะครับ ถ้าบุคคลค้ำประกันเหล่านั้นไม่มีเงินไปสืบทรัพย์ดูซิว่า บุคคลผู้ค้ำประกันมีทรัพย์สินหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คุณคนที่ปล่อยเงินกู้ให้คุณอินแต่งเนี่ย ก็ไม่ต้องมาพูดกับใครที่ไหนก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองก็คือไปหาทนายความดูซิว่าไปสืบทรัพย์ดูซิว่ามีไหม นะครับใครมาค้ำประกัน ถ้ามีสองอย่างนี้ ก็ถือว่าไม่โอเคถามว่าไปเอากับคุณพ่อคุณแม่ของคุณแต่งได้ไหม ไม่ได้ ถ้าทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่ทรัพย์สินที่คุณอินแต่งแก้วบัวลาซื้อแล้วก็โอนให้พ่อให้แม่ ถ้าโอนให้พ่อให้แม่อยู่ระหว่างเป็นหนี้สิน นะครับสมมติว่าคุณอินแต่งไปกู้เงินเข้ามาเนี่ย นะครับ กะว่าตัวเองจะสมมตินะสมมติสมมติว่าตัวเองเนี่ยไปไม่รอดแล้ว ก็ไม่ให้เขาอยากไม่อยากให้เขามาฟ้องเอาที่ดินเอาทรัพย์สินของตัวเองนี่ก็โอนให้พ่อให้แม่ถ้าอยู่ระหว่างนี้ ก็ยังพอที่จะไปสืบเอาได้ว่าเป็นการโอนหนี้ โอนทรัพย์สินหนีจากหนี้นี้นี่หรือเปล่านะครับ สรุปก็คือในแง่ของกฎหมายเนี่ยคุณอินแต่งแก้วบัวลาหมดหนี้โดยสภาพ มันเปรียบเทียบได้กับอะไรเปรียบเทียบได้กับ การ ก่อคดีความต่างๆนะครับสมมุติเราเป็นโจทก์เราเป็นจำเลยโดนกับกุมคุมขังอะไรประมาณนี้เราเสียชีวิตแล้วถือว่าก็จบลงกันไป นะครับเพราะโดยชดใช้ด้วยชีวิตไปแล้ว เปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับ หลายกรณีที่ผมเคยไปค้ำประกันหนี้ให้คน ผมไปค้ำประกันหนี้ให้คนตอนนั้นมีคนค้ำประกันร่วมกันยี่สิบเอ็ดคนไปค้ำประกันร่วมกัน ปรากฏว่าตายไปสองคน สองคนนั้นเขาก็ไม่ไปสืบทรัพย์ นะครับเขาก็ไม่ไปสืบทรัพย์เพราะว่าหมดหนี้โดยสภาพแล้วเขาก็มาเอากับพวกเราเนี่ย มาเอากับพวกเราคนที่ยังมีชีวิตอยู่สิบเก้าคน ดูซิว่าใครมีทรัพย์สิน ใครมีทรัพย์สินมีไร่นาอะไรมีที่ดินอยู่ตรงไหนเขาก็ไปยึดเอามาขายทอดตลาด เพื่อชำระหนี้ ให้กับเจ้าหนี้ นี่คือหลักของกฎหมายคดีนี้เป็นคดีแพ่งเพราะว่าเป็นคดีกู้ยืม ส่วนถ้า มีการกู้ยืมแล้วระบุในสัญญากู้ว่ากู้ยืมแล้วปล่อยดอกเบี้ย มากกว่าที่กฎหมายกำหนด ก็ถือว่าหนี้นั้นก็เป็นหนี้ศูนย์อีกนะครับเพราะว่า ถ้ากู้โดยปล่อยดอกเบี้ย เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ถือว่าผู้กู้ไม่ได้เป็นหนี้โดยสภาพ นี่คือหลักกฎหมายผมคิดว่าประเทศลาวกับไทยนี่ก็คงจะใช้หลักกฎหมายเดียวกัน เพราะผมมีรุ่นพี่ ข้ามไปว่าความให้กับ ลูกความในสปป.ลาวมาแล้วนะครับก็ใช้หลักกฎหมายไม่แตกแตกต่างกับไทย นี่คือหลักกฎหมายของคดีแพ่งโดยทั่วไป นะครับก็อันนี้ก็จบโดยหลักของ กฎหมาย ต่อมาเรามาดูหลักของศีลธรรม หลักของศีลธรรมคนอีสานเขาก็บอกว่าเงินค้ำออกจากเจ้าเป็นเขาคืองัวป่า ถามดีก็ให้ถามให้ก็ไหลส้น เพราะฉะนั้นเจ้านี่จะต้องไปค่อยเจรจากับคุณพ่อคุณแม่ของคุณอินแต่ง ว่า เออลุงเอ้ยป้าเอ้ยพี่เอ้ยอ้ายเอ้ย เจ้ามีทรัพย์สินเงินทองอยู่หลายปานใด บ่พอสิเอามาขายมาสดใส่ข่อยในบ่ เจ้าบ่ได้ตัวลูกเจ้าในบ่ลูกเจ้าก็ตายจากโลกนี้ไปแล้ว อย่าให้มีกรรมมีเวรอย่าให้มีหนี้มีสินติดตนติดโตแก่ไปท้อ ขายทรัพย์ขายสินบ่ได้หลายก็ได้หน่อยเอามาใส่นี่ข่อยซา ก็ไปพูดดีๆกันกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณคุณแต่งแก้วบัวลา แต่ว่า <coughs> ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อย่าไปบีบบังคับเขาว่าจะต้องเอาวันนั้นให้หมดเอาวันนี้ให้หมด นะครับ <coughs> เพราะว่าเราต้องใช้ความนุ่มนวลในการเจรจา เพื่อที่จะเอาเพราะว่าโดยหลักกฎหมายแล้วเราไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาเราก็ใช้แต่คุณงามความดี เข้าไปอ้อนวอน ค่อยๆเจรจา กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณอินแต่ง ผมคิดว่าวัฒนธรรมของลาวกับอีสานบ้านเราไม่แตกต่างกัน เขาเรียกว่าถ้าลูกตายแล้วลูกมีหนี้ติดหนี้ติดแล้วคุณมีหนี้ติดสินมีหนี้มีสินติดตัวไปนี่ก็จะทำให้ไปอยู่ในโลกหน้าอย่างไม่มีความสุข ก็จะติดหนี้ไปอย่างนั้นหมดหนี้เมื่อไหร่ในปรโลกนั่นแหละถึงจะพ้นบ่วงกรรม เพื่อไม่ให้ เป็นหนี้ติดไปในโลกหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็ พยายามที่จะเอามาช่วยเอามาใช้ ทดแทนลูก จะลืมว่าตอนนี้คุณอินแต่งนี่ได้ตัดชีวิตตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปแล้ว นะครับถ้าคุณอินแต่งอยู่วันนี้เราไม่ไปบีบคั้นอะไรเขามากมายนักเนี่ยเขาก็ยังดำรงชีวิตอยู่ โควิด สิบเก้า คลี่คลายไปแล้วเขาก็สามารถที่จะมาร้องมารำหาเงินเอามาใช้หนี้เราอยู่ ไม่ทราบว่าเจ้าหนี้เหล่านั้นเนี่ยได้บีบคั้นเขาจนทำให้เขาต้อง พลีชีพตัวเองกับแม่น้ำโขงกระโดดแม่น้ำโขง ด้วยหรือเปล่า เราก็มาดูตรงนี้ถ้าเราได้ไปบีบคั้นให้เขาอย่างนั้นปุ๊บมันก็เป็นตราบาปแต่เราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้บีบคั้นก็ถือว่าไม่ใช่ตราบาป เพราะคุณอินแต่งคิดไปเองมโนไปเอง แต่ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้คุณไปกดดันคุณอินแต่งให้ออกมาใช้ ในขณะที่เกิดโควิด สิบเก้า ทุกคนก็รู้แล้วว่าการกู้ยืมเงินในระหว่างนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้คืนยาก แม้แต่ตัวผมเองนี่ก็มีคนเอาไปเหมือนกัน นะครับก็ได้คืนยากเหมือนกันในช่วงโควิดเราก็ต้องค่อยๆเอาแทนที่จะได้สามเดือนก็สามปีสี่ปีก็ได้คืนก็ยังดีกว่าไม่ได้เขาเรียกว่าได้ช้าดีกว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้น เจ้าหนี้ของคุณอินแต่งแก้วบัวลาก็ต้องพยายามช้าๆใจเย็นๆ พูดคุยกับพ่อกับแม่เขาอาจจะทำเป็นสัญญาอะไรกันเอาไว้บอกว่าจะใช้เดือนละพันสองพันสี่ร้อยห้าร้อย ยังดีกว่าเราไม่ได้สมมติเงินเจ็ดแสนเนี่ยได้เดือนละห้าร้อยบาทได้เดือนละพันก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราบีบบังคับเขามากเกินไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาจากไหนมีไร่มีนาทำมาหากินก็ไปยึดของเขามาซะอย่างนี้ นะครับไม่ปล่อยให้เขาทำมาหากินจากไร่นา แล้วเขาก็ไม่ที่ไหนจะเอาไม่ปัญญาที่ไหนจะเอาเงินมาใช้นี่เราฉะนั้นเราก็ให้โอกาสคน การให้โอกาสมันเป็นเรื่องที่ดี นะครับนี่ผมพูดกับเจ้าหนี้แทนคุณอินแต่งแก้วบัวลา คุณพ่อคุณแม่ของคุณอินแต่งแก้วบัวลาเหมือนกันหากได้ฟังคลิปฟัง YouTube ผมพูดเนี่ย ก็ให้ พยายามช้าๆค่อยๆหา โดยตั้งเจตนารมณ์ไว้ว่าจะใช้มีน้อยก็จะให้น้อยแบ่งกินแบ่งใช้หนี้ไม่ใช่หาเท่าไหร่ก็ใช้หนี้หมดไม่กินไม่ใช้ไม่พัฒนาตนเอง นะครับเพราะคนเรามันจะต้องดำรงชีพอยู่ได้ เจ้าหนี้ก็จะไปเบียดบังคับเขามากจนเกินไปจนเขาดิ้นไม่ได้ นี่คือหลักของการอยู่ร่วมกันโดยใช้หลักศีลธรรม ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณอินแต่งก็คิดหนักเหมือนกันว่าทำยังไงบาปเวรจึงจะพ้นจากลูกสาวเราไม่ให้ติดข้ามภพข้ามชาติไปนะครับเพราะว่ายังไงปุ๊บลูกสาวเราก็ไปกู้เข้ามาจริงๆลูกสาวเราก็ไปกู้เข้ามาจริงๆเราในฐานะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องทำให้ลูกของเรานี่พ้นจากหนี้สินยกตัวอย่างผมเคยได้ยินนะครับเรื่องบุญกรรมเนี่ยหลวงปู่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าคนนั้นเป็นมัคคทายกวัดเป็นมัคคทายกวัดเป็นคนเก็บหนี้สินและเป็นคนเก็บทรัพย์สินให้พระคือพระท่านถือเงินไม่ได้มัคคทายกก็ไปคนเป็นคนไปเก็บเงินให้พระถึงเวลาพระท่านเอ่อถึงเวลาพระท่านเนี่ยวันนั้นเอ่อแล้วมัคมัคคทายกก็ตายระหว่างตายเนี่ยก็คือติดเงินไว้ในย่ามแปดบาทเอาให้วัดไม่หมดอยู่แปดบาทไม่ได้เจตนาจะเอาแต่มันไปติดอยู่ซอกย่ามของยังไงก็ไม่รู้นะครับบุพกรรมของคนคนนั้นต้องตายไปเป็นเปรตชดใช้เงินแปดบาทอยู่นับหลายสิบปีวันหนึ่งถึงได้มาฝันเห็นบอกว่าช่วยพ่อหน่อยเอาเงินที่ในย่ามนั้นไปใช้หนี้ให้พ่อหน่อยพ่อรับความทรมานเหลือเกินนะครับจากนั้นเขาก็เอาเงินมาใช้หนี้มาทำบุญผ้าป่าช่วยชาติกับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเรานี่แหละสุดท้ายคุณพ่อก็บอกว่าโอ้ยผ่านแล้วผ่านเวรกรรมผ่านวันเวรกรรมแล้วลูกเอาเงินไปใช้หนี้ให้เห็นไหมครับตัวเขาไม่มีเจตนาหรอกแต่มันติดอยู่ในย่ามเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราฟังเรื่องนี้แล้วนี่ก็อยากจะเชิญชวนให้สองฝ่ายคุยกันแล้วก็ไปแบบช้าๆอย่าด่วนเร่งกระทำมาพูดถึงประเด็นของน้องคนนี้จะเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมเงินแล้วไปใช้หนี้แทนคุณเองคุณอินแต่งแก้วบัวลาประเด็นนี้น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากบอกว่าเจตนาดีไหมต้องตอบว่าเจตนาดีมากน้องคนนี้เจตนาดีที่อยากจะให้ดวงวิญญาณของคุณอินแต่งเนี่ยผู้ละจากโลกนี้ไปแล้วไม่มีภาระหนี้สินติดตัวไปก็จะทำให้หนึ่งละเจ้าหนี้ได้เงินคืนครอบครัวของคุณอินแต่งก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะเขาบอกว่าคนละห้าบาทสิบบาทก็ได้สมมติคนดู YouTube เขาประมาณแสนคนเนี่ยนะครับหรือเจ็ดหมื่นคนนี่อ่ะคนละสิบบาทก็ได้เจ็ดแสนแล้วเจ็ดหมื่นคนคนละสิบบาทก็ได้เจ็ดแสนแล้วก็พ้นหนี้แล้วพ้นหนี้เวรกรรมให้กับคุณอินแต่งแล้วประมาณนี้นะครับก็เป็นความคิดที่ดีแต่ขอแนะนำหน่อยหนึ่งว่า มันจะมีปัญหาภายหลัง เพราะว่าครอบครัวของคุณอินแต่งแก้วบัวลาไม่ได้มอบหมายให้น้องทำนิติกรรมอะไรแทนเขา ไม่ได้มอบหมายให้น้องเป็นผู้เรียรายเงินแทนเขา แม้เจตนาดีแต่ก็จะเป็นที่นินทากาเลเป็นข้อสงสัยสมมติว่ามีคนคนหนึ่งอยากจะแกล้งเรา ก็เอาเงินมาบริจาคกับเราสักยี่สิบบาท แล้ววันหนึ่งก็มาขอตรวจสอบเงินการสายทางการเงินของเรา นะครับในบัญชีเงินของเรามันอาจจะมีเงินเราด้วยเงินของคุณอินแต่งแก้วบัวลาได้ด้วยเราก็จ่ายไปหมดแล้วด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้าจะมีใครสักคนเกิดข้อฉงนสงสัยสงสัยบอกว่าเอ๊ะคุณแอบเอาซ่อนเงินคุณอินแต่งไว้ในย่ามในบัญชีคุณหรือเปล่าคุณเอาไปทำหนี้ทำสินหมดหรือเปล่า เขาเรียกว่าทำเรื่องดีแต่มันจะทำให้จิตใจของเราวุ่นวายในภายหลัง ถ้าอยากจะทำทำยังไง ถ้าอยากจะทำเราก็ต้องทำไปคุยกับครอบครัวของคุณอินแต่งกับเจ้าหนี้บอกว่า สองคนนี้ลองไปเปิดบัญชีร่วมกันดูซิระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ย นะครับเงินจำนวนนี้โอนไปแล้วก็จะต้องเป็นคนหรือให้เจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายลาวนั่นเป็นผู้มาร่วมด้วยสักสามคนประมาณนี้ก็เปิดบัญชีขึ้นมาอย่างเป็นทางการประกาศโดยทั่วไปว่าเนื่องจากเวรกรรมมันอาจจะมีจริงเราก็อยากจะช่วยดวงวิญญาณของคุณอินแต่งให้พ้นจากเคราะห์เวรใครจะช่วยบ้างสมมติคนแสนคนบริจาคคนละเจ็ดบาทก็ได้เจ็ดแสนแล้ว นะครับทุกคนไม่ต้องไปเอาเยอะเอาคนละเล็กกันน้อยคนละสิบบาทยี่สิบบาทนี่แหละ โอนไปตามบัญชีนั้นผมคิดว่าแค่เจ็ดแสนบาทไม่ได้ไกลไม่ได้ยากลำบากมากมายนับสำหรับคนที่อยากจะทำบุญตัวผม ถ้าทำอย่างนั้นจริงๆตัวผมก็เอาด้วยนะครับให้ครอบครัวคุณอินแต่ง แล้วก็ครอบครัวของเจ้าหนี้แล้วก็ ทางฝ่ายราชการของเราร่วมมือกันเปิดบัญชี แล้วบอกว่า จะใช้หนี้คุณอินแต่งถ้าหมดจากหนี้แล้วล่ะ เราจะทำอะไรถ้าสมมติว่าเกินหนี้อ้าวเปิดบริจาคมาเจ็ดแสน ก็อาจจะได้สักเจ็ดล้านทำยังไง ก็ไปคุยกันเขาเรียกว่าเงินทองเป็นของบาดใจปิดบัญชีไหมถ้าถึงแล้วปิดปุ๊บเลย นะครับและอยู่ข้ามประเทศเราเขาเราจะบังคับเขาได้ไหมสมมติว่าอาจจะมีมีส่วนเกินไปอ่ะเจ็ดแสนชั้นนี้ให้แล้วจะเอาไปเป็นเงินของรัฐหรือเปล่าถ้ามันเกิน ก็ไปทำเจรจาข้อตกลงเอาไว้ให้ดีๆ นะครับแล้วเรื่องนี้ก็จะผ่านไปด้วยดีถ้าน้องอาสาจะเอาเงินมาใส่บัญชีน้องขอร้องอย่าทำ เพราะว่าน้องจะรับไม่ไหว ความบริสุทธิ์ใจจะกลายเป็นประสงค์ร้าย จะนำผลร้ายมาสู่ตัวเราในภายหลัง นะครับแม้จะมอบหมายให้ตัวผมทำผมก็ไม่ทำเพราะว่าขี้เกียจไปตอบดราม่าขี้เกียจไปตอบสังคม เราทำดีแค่ไหนถ้าเขาสงสัยมาสักคนหนึ่งนี่มันจะกลายเป็นประเด็นทำให้เราปวดหัวตัวร้อนกินบ่แสบนอนบ่หลับกระซับกระส่าย ไปในที่สุด ความทุกข์ก็จะมากองอยู่ที่เราแทนที่ความทุกข์จะไปกองอยู่กับครอบครัวของคุณอินแต่งแก้วบัวลาและเจ้าหนี้ความทุกข์ก็จะมากองอยู่กับเรา วันนี้รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องสรุปเรื่องของบอกว่า อินแต่งแก้วบัวลาลาโลกจากโลกไปแล้ว หนี้สินใครจะใช้แทน จะช่วยเธออย่างไร ผมคิดว่าผมสาธยายมาน่าจะได้ครบทุกประเด็น แล้วก็มีทางออก ที่ดีสำหรับที่เราจะช่วยดวงวิญญาณของคนคนหนึ่ง ให้พ้นจากหนี้สิน นะครับหรือถ้าหากมันไม่ได้หมดจริงๆมันอาจจะไม่ถึงฝ่ายเจ้าของหนี้สินก็บอกว่าเอาแค่นี้ก็เอาละ ยังไงยังไงมันก็ได้แค่นี้ถือว่าเราทำบุญมาด้วยกันแค่นี้เราอาจจะสร้างเวรสร้างกรรมมาในชาติปางก่อนทำให้เราต้องสูญเสียเงินทองสักประมาณนี้ ก็อาจจะได้แค่นั้น นะครับเขาเรียกว่าทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ต้องทำใจ เจ้าหนี้ก็ต้องทำใจ เพราะถ้าไม่ทำใจคุณก็จะแบกทุกข์เสียเงินเสียทองไปเป็นหลายแสนบาท นะครับสุดท้ายคุณก็มานั่งเสียใจอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะไรอาวรณ์ในเงินกินไม่ได้นอนไม่หลับสุดท้ายก็อาจจะลาโลกนี้ไปก่อนวัยอันสมควรก็ได้ ทำอะไรไม่ได้ให้ทำใจถ้าเรายอมรับทำใจได้ตามสภาพความเป็นจริงแล้วความทุกข์ก็จะไม่มากัดกินใจเรา ข้อฝากจาก รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ เงินค้ำออกจากเจ้า เป็นเขาคืองัวป่า ถามดีก็ให้ถามให้ก็ไล่ส้น มีเงินมีค้ำให้เก็บใส่กระเป๋าเจ้าของเอาไว้ อย่าไปไว้ใจคนอื่น อย่าไปไว้ใจคนอื่น ยามอยากยืมเงินเฮาเว้าม่วนม่วน ยืมเงินเฮาออกไปแล้วเอาเงินไปใส่กระเป๋าไปกินไปใส่ในครอบในครัวแล้ว เฮาไปทวงถามเอาสั่งเฮาซ้ำเขาเอิ้นว่าเงินเฮาเฮ็ดให้คนสั่งเฮา เงินของเราทำให้คนเกลียดเรา ตอนไม่ได้ยืมเงินเราก็ไม่ได้เกลียดเราสักเท่าไหร่หรอก พอยืมเงินเราได้เราไปทวงเอาไม่มีเงินใช้หนี้เราก็เกลียดเราซะยกใหญ่ นะครับมันมีประสบการณ์มาแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขอให้ แนวคิดของน้องของยูทูบเบอร์ท่านนั้น จงประสบความสำเร็จ คุณอินแต่งแก้วบัวลาครอบครัวก็ได้รับการช่วยเหลือเจ้าหนี้ก็ได้หนี้คืนตามสมควร ขอให้ประสบความสำเร็จให้กำลังใจทุกๆฝ่ายนะครับ ขอดวงวิญญาณ ของคุณอินแต่งแก้วบัวลาจงมารับรู้ เรื่องเหล่านี้ นะครับ ขอดวงวิญญาณของคุณอินแต่งแก้วบัวลา จงน้อมจิตน้อมใจเรียกร้อง ให้แฟนคลับแฟนเพลงของคุณอินแต่งแก้วบัวลาโปรดสงสารบริจาคคนละนิดห้าบาทสิบบาทเพื่อที่จะช่วยกันไม่ต้องบริจาคเยอะเป็นพันสองพันนะครับแค่ห้าบาทสิบบาทนี่คนเจ็ดแสนคนก็ถือว่าได้เยอะแล้ว นะครับคนเป็นแสนแสนคนก็ถือว่าได้เยอะแล้วแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ คนละเจ็ดบาทแสนคนก็เจ็ดแสนแล้วเอาแค่นี้ นะครับ แล้วอานิสงส์การช่วยเหลือคนให้พ้นจากบ่วงเวร เราก็จะได้อานิสงส์เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปถวายพระสงฆ์ข้าเจ้า เราช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เห็นสัตว์ลำบากมาเอาข้าวให้กิน เห็นคนป่วยมาเอาข้าวให้กิน เห็นคนหลงทางมาบอกทางแก่คนหลงทาง เห็นคนไม่มีเสื้อผ้าเอาผ้าผ่อนเสื้อผ้าให้กับคนไม่มีเสื้อผ้า เอาปัจจัยสี่ให้คนนะครับ เอาน้ำให้คนเพิ่นว่าขุดน้ำบ่อกอโซล่าเป็นมหากุศล บริจาคเสื้อผ้ารักษาผิวพรรณ บริจาคอาหารให้กำลังกายกำลังใจแก่คน บริจาคให้สติปัญญาเหมือนกับให้ดวงตาแก่คนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดน้อมจิตน้อมใจช่วยกันและฟังข่าว สัญญาณจากฝั่งลาวว่าทำตามแบบนี้หรือไม่ ถ้าไม่ทำตามนี้ก็ไม่เคลียร์ไม่สะอาดนะครับ คนก็อาจจะไม่เข้าร่วมได้ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรขอให้พวกเรานั้นจงมั่งมีสีสุข กินใหญ่บกจกอย่าให้ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นวังใช่ตุภวังชยมังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินทง ให้หงใสดังท่องในเบา ให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึง นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ย่างแกงแขนได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายหลายล้าน มั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานเทอญสาธุ